สวัสดีครับ เรากำลังเดินทางไปทำงานนะครับ เข้ากะดึกนะครับ นี่นะครับ ชีวิตคนโรงงานนะครับผม การเดินทางก็จะรถเยอะนะครับ ครับผมเรามาถึงโรงงานแล้วครับนี่ครับ ภายนอกของโรงงานนะครับ โรงงานทำเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ไม้นะครับ ส่งออกต่างประเทศนะครับ นี่ครับสถานที่ทำงาน นี่แหละครับ ชีวิตคนทำงานโรงงานครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ